สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ แหมเรามาเจออีกแล้ว
ครับผม
วันนี้เป็นวันดี
ใช่
วันธงชัย
วันธงชัย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ วันนี้เราอยู่กับรถ
ใช่ รุ่นไหนอะ
Honda All New adv หนึ่งหกศูนย์ ครับ
อ๋อ เปิดตัวนานแล้วนี่ แต่เพิ่งได้ขี่ป่ะ
อืม ใช่ นี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมได้สัมผัส
โอ้โหต้องจับเยอะๆ
หุย
อุ้ย
เรียกมาสัมผัส <laughs> โอเคครับ ก็วันนี้เราอยู่กับ All New Honda adv หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีการปรับเปลี่ยนในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับ ใหม่ขึ้น
อ่ะแต่ดูแล้วก็หน้าตาเดิม แต่งตรงไหนมั่งอะ
หัวใจหลักครับ เครื่องยนต์ใหม่ eSP Plus
โอ้โห ต้องบอกว่า Honda นำเสนอเลยตัวนี้
ใช่ครับ แล้วนอกจากจะ ซี ซี นะครับ เปลี่ยนขยายความจุ ซี ซี มากขึ้นด้วย แล้วก็เครื่องยนต์แบบใหม่ที่มีการพัฒนาภายในให้ลื่นขึ้น
เห็นบอกว่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดซีซีแล้วก็เป็นสี่วาล์ว
ครับ ใช่
หัวใจสำคัญคือ ระบบฉีดน้ำมัน
ใช่ครับ
เข้าใต้กระโปรงลูกสูบ
Piston Oil Jet
น่าใช่ใช่ ทำให้ลื่นขึ้นเวลาขับขี่
คือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเจ้า Piston Piston Oil Jet ตัวนี้นะครับ ก็คือเขาจะเป็นคล้ายๆเหมือนหัวฉีดฉีดน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยไปที่ใต้หัวลูกสูบ
นะฮะ อืม
ข้อดีของตัวนี้นะครับ คือการลดความร้อนที่หัวลูกสูบ เมื่อหัวลูกสูบไม่ร้อน ลูกสูบก็จะไม่ขยายตัว แน่นอนครับ พอลูกสูบไม่ขยายตัว การทำงานก็จะไหลลื่นขึ้น แล้วก็เครื่องยนต์ไม่ร้อนด้วย
ไหลขึ้น ใช่
ครับ
อะไรที่มันใหญ่ๆอ่ะ พอขึ้นลงบ่อยๆอ่ะ
ครับ
ก็ไหลดีขึ้น
เอาน้ำเย็นเข้าลูก
อืม
เอ้ ย
ไปที่เรื่องอื่นเถอะ
โอเค เรือนไมล์ใหม่ครับ
เรื่องใหม่
เรือนไมล์ตัวนี้นะครับ เป็นเรือนไมล์ตัวเดียวกันถอดออกมาเลย จากเจ้า adv สามร้อยห้าสิบ
ๆอืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับ จะมีความแตกต่างไหม ไม่แตกต่างครับ เพราะว่าเป็นเรือนไมล์อันเดียวกันกับรุ่นพี่เขาเลย
โอ้โห Honda ให้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ที่สำคัญนะครับ นี่ครับ มีปุ่มจอยสติ๊กนะครับสำหรับปรับโหมดง่ายขึ้น เพราะอยู่บริเวณใกล้เรือนไมล์
ตัวนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
ตัวนี้เลยนะครับ
โยกขึ้นโยกลงกดซ้ายกดขวาสะดวก
โยกขึ้นโยกลงก็จะเป็นการปรับในส่วนของตัวนี้นะครับ
ครับผม
ก็โยกขึ้นโยกลง
ก็จะมีโหมดการทำงานที่ละเอียดชัดเจนครับ
ใช่ ส่วนจะเปลี่ยนค่าก็ซ้ายขวา
ที่สำคัญที่สำคัญเห็นอะไรไหมครับ ตัวทีข้างบน
ตัวที่ข้างบน เอาคืออะไรอ่ะ อ๋อ
Honda Selectable Torque Control หรือภาษาชาวบ้านทั่วไปที่เรียกว่า
การล้อล็อก
Traction Control ใช่ครับ
ใช่
นั่นแหละครับแล้ว
เวลา เวลาเราไปขี่ทางทางทางฝุ่นน่ะ จะออกอาการเลยว่า
ใช่ครับ
มันจะมีอาการสไลด์
ใช่
ถ้าเป็นตัวเก่า
ครับ
แต่ตัวเนี้ยพอ traction ทำงานปุ๊บล้อมันจะทึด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 
ข้อดีของอ่า Honda Selectable Torque Control หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า Traction Control ตัว นี้นะครับก็คือป้องกันล้อหลังหมุนฟรี
traction control
เวลาเราเร่งเครื่อง
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเราขี่ไปบนถนนเปียกลื่น
อ่าฮะ
ทางทรายนะครับ เปิดคันเร่งแรงๆเนี่ย ถ้าล้อหลุล้อหลังเริ่มหมุนฟรี มันก็จะตัดการทำงาน
อ่า พอตัวนี้ทำเอ่อเอาเข้ามาใส่ในร้อยหกสิบแล้วสิ่งที่ต้องทำงานร่วมกันด้วย sub tank
อ่าใช่ครับผม sub tank อันนี้ของโชว่า
sub ไม่ได้เลยต้องมี ใช่ใช่ให้ sub tank ของโชว่ามาด้วย
รู้สึกไหมครับว่าตอนที่เราขี่มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางออฟโรดหรือทาง on-road เนี่ย
นะฮะ
ช่วงที่เราตกหลุมแรงๆอ่ะ มันจะมีความนุ่มหนึบอยู่
อืม
ด้วยความที่จุดเด่นของระบบ sub tank เนี่ยนะครับภายในเนี่ยจะมีการให้น้ำมันเนี่ยไหลเข้าไปสู่ตัวกระปุก sub tank
อืม
แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีแรงดันอยู่
อืม
แรงดันของอ่าตัว sub tank ตัวนี้จะช่วยทำให้ลดการเกิดฟองในระบบของน้ำมันน้ำมันโช้ค
อืมใช่
แล้วก็ยังช่วยเป็นการผ่อนแรงดันด้วย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเวลาเราตกหลุมหรือว่าเรากระแทกอะไรเนินแรงๆเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความนุ่มหนึบกว่า
อือฮึ
ครับผม
อืม
พูดง่ายๆว่าจุกน้อยลงหรือไม่จุกนั่นแหละ
ใช่แล้วก็ ทำให้เสริมความนุ่มนวลในการขับขี่มากขึ้น
ใช่ครับผม
แอนเขาให้ของรุ่นพี่มาด้วย
โอ้โหบอกเลยว่าแฮนด์ตัวนี้แล้วกว้างขึ้น
อ่า
คุมง่าย
คุมง่ายโดยทางฝุ่นแล้วเนี่ยปกติมันจะมีอาการเลื้อยหรือสะบัด
ครับผม ครับ
พอแฮนด์ตัวนี้มาใส่เข้ากับ ตัว adv ตัวนี้ปุ๊บ คุมง่ายขึ้นเลย
ใช่ครับผมแฮนด์ตัวนี้ก็เป็นแบบ triple bar
อืม
ตัวนี้มีความแข็งแรงด้วยไม่ต้องห่วงนะว่ากระทงกระแทกอะไรไปแล้วแฮนด์จะเบี้ยวจะงอ
อือฮึ นะฮะ
ไม่ครับตัวนี้แข็งแข็งมาก
แข็งมาก
ครับผม
แล้วมองเถอะไปหน่อยนึงอ่ะ ไอตัว บังลมเขาอ่ะ
อ่า windshield หน้าครับ
อ่าปรับได้นี่
อ่าปรับได้สองระดับครับอันนี้ขี่ในเมือง
อ่า
หรือว่าจะออก touring นี่
อ๋อ อันนี้เป็นเอกลักษณ์เขาเลย
ใช่ครับผม
เป็นอะไรมาตั้งแต่รุ่นพี่เลยตัวนี้
ใช่ครับปรับง่ายครับ
ปรับง่าย
เป็นแค่สลักเฉยๆเราก็ใช้มือ
ดึงเอา
ดึงสลักซ้ายขวาแล้วก็ยกขึ้นครับ
อ่าฮะ
หรือจะเอาลงนะครับขี่ในเมืองอยากรับลมนะครับอากาศร้อนๆแล้วก็เอาลงอย่างนี้
เอาลงใช่ใช่ใช่แล้วก็อีกระบบหนึ่ง
ง่ายมาก ครับ
ระบบเบรก
ระบบเบรกนี่เป็นแบบจานดิสเบรกนะครับทั้งสองล้อนะครับแล้วที่พิเศษก็คือในล้อหน้าเนี่ยจะเป็นระบบ เอ บี เอส
อ่าฮะ
Anti Brake System
อ่า
ตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาขี่ไปบนทางลื่นเนี่ยถ้าเราไปกำเบรกหน้าแรงๆเนี่ยก็ล้อหน้าก็จะไม่ล็อก
อ่าฮะ
เพราะว่ามันจับความเคลื่อนไหวนะครับรอบการหมุนของล้อหน้าเนี่ยกับความเร็วรถเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่รอบการหมุนเนี่ยไม่สัมพันธ์กับความเร็วระบบกล่องควบคุมอัจฉริยะตัวนี้เขาจะจับความผิดปกติได้ทันทีแล้วเขาก็จะมีการ
อืม
คลายแรงดันเพื่อให้ล้อหน้าไม่ล็อก
นะฮะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดฉุกเฉินปุ๊บเบรก ไฟเลี้ยวทั้งสองข้างก็จะติด เป็นไฟฉุกเฉินทันที
ใช่ครับ ใช่ครับผมที่ความเร็ว
บอกให้คนหลังรู้ว่าเราเบรกฉุกเฉินแล้ว
ใช่ครับผม
คุณอย่าชนตูดผมนะ
คันหลังก็ไม่ตำตูดเรา
ใช่ จะตำปึ้งเลยนะ
<laughs>
<laughs> แล้วจุดเด่นอีกอันหนึ่งคือ ที่วาง
อ๋อ ตัวนี้นะครับถังน้ำมันเนี่ยฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้นะครับ เวลาทุกครั้งที่เราเปิดฝาถังแล้วเราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ปกติเราจะต้องถือฝาถังไว้ <laughs> ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าคราวนี้เขาจะมีจุดวางไว้ให้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องถือแล้ว เราก็เอาเงินเตรียมถือเงินแทน
อ่า
ง่ายครับ
เราไม่ต้องมาถือฝาเลยว่า มันจะกลัวมันหล่นนะอะไรนะอย่างนี้ใช่ไหม เราก็มีที่วางเลยเรียบร้อย
ถูกต้องครับ
โอ้
และยังและยังที่สังเกตนะครับว่าตัวเจ้าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกตรงนี้ทาง Honda ก็ยังมีมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเก๊ะคอนโซลหน้าซ้ายมือนะครับ ที่มีพร้อมกับปลั๊กชาร์จขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ
อือฮึ
ตัวนี้นะครับใส่ขวดน้ำได้นะครับ
เป็นหัว ไทซี
ตัวนี้นะครับนี่ครับเป็นหัวแบบ ยู เอส บี ครับ
ยู เอส บีอ๋อ
ใช่พูดง่ายว่าเราไม่ต้องพกหัวชาร์จมาเราพกแค่สาย ยู เอส บี มาอย่างเดียว
เหมาะสำหรับเวลาออกไปทำทริปต่างจังหวัด
ใช่ครับ
แล้วเกิดโทรศัพท์มันแบตน้อยแล้ว อยากชาร์จแล้ว
ใช่ ใช่
อยากคุยกับแฟนแล้ว
ใช่
แฟนต่าง แฟนแต่ละจังหวัดจังหวัด เฮ้ย ใช่เปล่า มีแฟนทุกที่
อืม
อือไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
พูดถึงแฟนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็โทรมาก็
ก็สามารถ
รับสายได้
ไม่ ไม่พลาดการติดต่อ
ใช่ครับถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็กลับไปก็พลาดมานั้นแหละครับ
อ่าฮะ <laughs> ก็สรุปแล้ว รถตัวเนี้ย ทาง Honda เขาบอกว่าเป็นเอ่อ เอส ยู วี Bike
ใช่ครับผมเป็นรถ เอส ยู วี Bike ที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่นหรือ
ทาง
ทางเรียบ
อ๋อ ทางเรียบ พี่เรียกทางดำ
อ๋อแต่
เพราะบางทีดำอ่ะ มันจะเรียบก็ได้ ไม่เรียบก็ได้
บางวันผมก็เรียกว่าทางลาดพี่
ก็ได้นะ ก็ได้ ก็ได้ <laughs> ก็ได้ ก็ได้ฮะ
<laughs> ก็คือมันขี่ได้ทั้งสองทางครับ
อ่าฮะอ่าฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์อะตัวนี้
ใช่ครับ
ถ้าใครที่มองหารถอยู่ตัวเนี้ยน่าจะเป็นทางเลือกที่วัยรุ่นหรือคนใช้งานทั่วไป
ใช่ครับ
สามารถใช้ได้
ใช่ครับ
ราคาก็ไม่แพง
ใช่
เก้าประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท
ใช่ครับผม
ประมาณนี้นะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้าน dealer ทั่วประเทศ
ใช่ครับผม
แล้วในส่วนหยิบอะไรมาเนี่ยจะไปไหนเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นกุญแจ smart key ครับ
อ่ะเออทำไมพี่ไม่มีอ่ะ
เอ้าก็เนี่ยครับพกไว้ติดตัวครับออกนอกรถรัศมีหนึ่งเมตรครับตัวนี้จะตัดการเชื่อมต่อใครก็เอารถเราไปไม่ได้
อ่าจริงดิ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้เกิดลืมสมมติว่าลืม จอดรถแล้วลืม
ครับ
เราออกไปปุ๊บสักระยะหนึ่ง
ครับ
ไม่เกินเท่าไหร่
รัศมีหนึ่งเมตรครับรัศมีการเชื่อมต่อ
หนึ่ง มันก็จะตัดการทำงาน
ถูกต้องครับ
สตาร์ทไม่ติด
ใช่ครับใครก็ทำอะไรกับรถเราไม่ได้
โอ้โห
มีทางเดียวครับต้องหารถบรรทุกมายกไป
อืมอืมก็ต้องบอกเลยฮะตัวเนี้ย ตอบโจทย์แล้วล่ะ
ครับผม
ในยุคนี้
ใช่ครับ
ก็ฝากด้วยครับสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถนะครับ
กับ
ก็
อะไรเอ่ย
adv หนึ่งหกศูนย์
All New
All New All New
All New adv หนึ่งหกศูนย์ ครับ
ฝากด้วยครับ
กับเครื่องยนต์ใหม่
กับคือ
เครื่องยนต์ใหม่ eSP Plus ครับ
อืมสุดยอดครับ
ครับผม